เรื่องของส.ส.กรุงเทพกลายเป็นว่าเวลาเดียวกันนะฮะมันเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นกับส.ส.กรุงเทพเนี่ยหลายพรรคในเวลาเดียวกัน
อืม ใช่
ทั้งพลังประชารัฐเองนะครับทั้งฝั่งของเพื่อไทย
อืม อืม
ทั้งฝั่งของก้าวไกล
ก้าวไกล
กลายเป็นว่ามันมาบรรจบกันในเวลาเดียวกัน
อืม
ของส.ส.กรุงเทพคือต้องบอกว่าจริงๆเรื่องของส.ส.กรุงเทพเนี่ยนะฮะส.ส.กรุงเทพด้วยความที่กรุงเทพเนี่ยใหญ่เขตเยอะ
สส
สสเยอะ
30 คน
30 คนเพราะฉะนั้นถ้าใครปักธงกรุงเทพได้เนี่ย
อืม ครับ
มันก็จะได้จำนวนสสเพิ่มไปด้วยในมืออย่างเช่นประชาธิปัตย์ที่เคยทำได้ตอนนั้นโอ้โหคุมเรียกว่าครึ่งกรุงเทพเกินครึ่งกรุงเทพอะประชาธิปัตย์คุมหมด
ค่อนเลยนะ แต่ว่า
แต่พอถึงเวลาเปลี่ยนไปก็ว่าไปเพราะฉะนั้นกรุงเทพเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของแต่ละพรรค
ใช่
ทีเนี้ยมันก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาอ่ะเอาพลังประชารัฐก่อน
พลังประชารัฐก่อน
เอาพลังประชารัฐก่อน
คือพลังประชารัฐเนี่ยสสเขาเนี่ยนะฮะ 12 คนของพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะปรากฏว่าคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวนะฮะตอนนี้ว่ามีข่าวว่ามันแตกเป็น2กลุ่ม
ครับ ใช่
แตกเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มรัฐมนตรีพุทธิพงศ์
ครับ
นะฮะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคุณวทันยา วงโอภาสีมาดามเดีย
มาดามเดียเนี่ย ครับ
2กลุ่มนี้เนี่ยคือตอนแรกเนี่ยต้องเข้าใจว่า12คนที่มาลงในกรุงเทพเนี่ยมาจากการชักชวนของคุณพุทธิพงศ์
ใช่เพราะว่าคุณพุทธิพงษ์เป็นประชาธิปัตย์เก่าไง
อ่า
ใช่ไหมแล้วเดิมเนี่ยประชาธิปัตย์อย่างที่บอกแข็งมากในกรุงเทพสกสขเขาเนี่ยโอ้เข้มแข็ง
อืม ใช่
แล้วพอมาถึงจุดนี้จริงๆพอมีการแตกขั้วของประชาธิปัตย์ออกไปเนี่ยคุณพุทธิพงษ์ก็ไปดึงเอากลุ่มสกซึ่งเป็นกลุ่มที่แข็งแรงมากเนี่ย
อืม
มานั่งเป็นสส
ให้พลังประชารัฐ
ถูก
แล้วทีนี้กลายเป็นว่ามีคนไปเห็นว่าสสบางกลุ่มสสกลุ่มคุณพุทธิพงษ์เนี่ย
นั่นแหละ
ไปกับมาดามเดีย
เออ
ไปกับคุณวทันยาก็เลยวันนี้นักข่าวไปเจอคุณพุทธิพงษ์นะฮะก็เลยถามว่าเอ๊ะตอนนี้พลังประชารัฐโดยเฉพาะสสกรุงเทพเนี่ย
ครับ
มีหลายคนนะประมาณสัก5คนมั้ง
อืม
5คนที่ไปลงพื้นที่กับคุณวทันยา วงษ์โอภาสีเนี่ยเป็นอย่างไรนะคุณพุทธิพงษ์รู้หรือเปล่านะคุณพุทธิพงษ์ก็บอกว่าจริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะยังทำงานร่วมกันปกตินะคือใครลงพื้นที่เนี่ยเราสนับสนุน
ครับ อืม ครับ อืม
นะแล้วใครจะชวนใครลงพื้นที่ก็ไม่เป็นปัญหานะเพราะเป็นหน้าที่สสไง
ครับ
ต้องลงพื้นที่ไปดูแล พี่น้องประชาชนไปดูแลปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อว่ากลุ่มที่อยู่กับคุณพุทธิพงษ์7คนกลุ่มที่อยู่กับมาดามเดียอีก5คนเนี่ยเป็นอย่างไรนะคุณพุทธิพงษ์บอกเอ๊ะไม่มีนะ
อืม ครับ อ๋อไม่ได้แยกไม่ได้แตกอะไรใช่ไหม
ไม่ได้แยกไม่ได้แตกอะไรเดี๋ยวดูกันยาวๆนะเดี๋ยวเลือกกรรมการบริหารพรรคเสร็จเนี่ย3
เออ
กรกฎาคมทุกอย่างมันก็จะเข้าที่เข้าทาง
ครับ
ทุกอย่างมันก็จะเป็นเอกภาพมากขึ้น
อืม
หลายข่าวที่มันออกมาในอดีตเนี่ยใช่ไหมพอผ่านไปมันก็เปลี่ยนไปมันก็ไม่ใช่ข่าวที่ว่ากันนะครับ
ครับ
ความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังดีอยู่ไม่ปิดกั้นความเห็นว่าถ้าจะสนับสนุนใครนะครับ
อืม
คือถามต่อว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยไม่กลัวหรือว่าเขาไปตั้งกลุ่มแยก
อ๋อ
เขาจะมีอำนาจต่อรองเก้าอี้
เออ
ในทางการเมืองใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวจะกลายเป็นมุ้งเพิ่มอีกนะฮะคุณพุทธิพงศ์บอกว่าจริงๆเรื่องการตั้งกลุ่มเนี่ยไม่แน่ใจนะเพราะว่าตัวเองไม่ได้ทำแล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าจะมีการต่อรองตำแหน่งกันเชื่อว่า
ครับ
นายกสิเป็นคนจัดการ
อืม
ในการให้ตำแหน่งใครที่เหมาะสม
ครับ
ส่วนเรื่องเหตุผลในการจับกลุ่มในพรรคเนี่ยไม่น่าจะใช้ข้อมูลที่จะเอามาพิจารณากัน
อืม
นี่อันนี้เป็นฝั่งของพลังประชารัฐซึ่งต้องบอกว่าสสพลังประชารัฐ12คนเนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยนะฮะ
ครับ โอ้ก็มากที่สุดอะในบรรดาพรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคือในเขตกรุงเทพเนี่ยพลังประชารัฐได้สสมาก
ใช่ เยอะสุด
เยอะที่สุดนะครับ12 คนด้วยกันนะแต่นักข่าวก็แอบไปถามเหมือนกันนะน้อยใจหรือเปล่าในฐานะที่เป็นคนทาบทามมาดึงคนนู้นคนนี้มา
เป็นคนชวนเข้ามา
แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยบอกบางส่วนก็แยกออกไปไปอยู่กับคุณเดียเนี่ย
ครับ
คุณพุทธิพงศ์ก็บอกจริงๆก็ยอมรับว่าเป็นคนทาบทามมาจริงนะก็ดูจากคุณสมบัติแต่ละคนแต่ตัวเองไม่สามารถเป็นเจ้าของความคิดใครได้ต้องตัดสินใจกันเอาเอง
นี่แกก็เปิดนะ
เออ
คือแต่ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เคลื่อนไหวในนามของพลังประชารัฐไงลองมีข่าวไปนั่งกับฝ่ายค้านดูสิค
ใช่ เอุอ
ณพุทธิพงศ์จะตอบอีกอย่างหนึ่ง
ไม่นี่ไงก็ถ้าจำกันได้ตอนที่ปัญหาพลังประชารัฐมันแรงๆสักสัปดาห์ที่แล้วอ่ะมีกลุ่มสส5คนน่ะ
อ่า อ่า
เป็นสสหญิง5คนแล้วก็สสผู้ชายอีก1คน
ครับ
และสสหญิงเนี่ยนะก็มีคุณการกนิษฐ์นะมีคุณกรณิต
อืม
มีคุณธนิการอะไรกลุ่มเนี้ยเขาก็ออกมาประกาศบอกว่าขอให้ภายในพรรคผู้ใหญ่หยุดเถอะ
ครับ อืม
ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนดีกว่า
อืม
เขาก็เลยมองว่าเอ๊ะกลุ่มนั้นเนี่ยจะเป็นการประกาศตนว่าเข้าข้างกับกลุ่มคนเดียวหรือเปล่า
เป็นอิสระออกมา
อะไรลักษณะแบบนี้นะครับแต่จริงๆเท่าที่ผมดูในส่วนของพลังประชารัฐก็ไม่น่าจะมี อะไรมากนะ
เออ คือต่อให้แยกกลุ่มกันไปแต่สุดท้ายเนี่ยก็อยู่ในมุ้งเดียวกันหมด
ใช่เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็รู้จักมักจีคุ้นเคยกับคุณพุทธิพงษ์กันดีเพราะว่าอยู่ประชาธิปัตย์กันมายาวนานแล้วก็สร้างทีมในกรุงเทพมาด้วยกัน
อืม ครับ
นะ
อืม
ส่วนอีกพรรคหนึ่งนะครับก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกลพรรคนี้เนี่ยมาบังเอิญมีจุดร่วมกันพอดี
อืม
คือเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหข่าวแบบแรงมาก
อืม
มีข่าวว่านะฮะทางคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณหญิงหน่อยเนี่ย
ฮะ
ทาบทามให้ทางกลุ่มสสของก้าวไกล
อืม
มากินข้าวกันหน่อยสิ
สสก้าวไกลมีคน9คน
ประมาณนั้นน่ะสสกรุงเทพนะฮะสสกรุงเทพของก้าวไกลมากินข้าวกันหน่อยสิโอ้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับมีการ
อ่า อืม
คุยกันต่อเยอะมากว่าโอ้ยจะมีดีลอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
อืม
ทำไมถึงต้องเรียกมามีการกินข้าวอะไรอย่างนี้
ครับ
นะครับกระทั่งว่าหลังจากที่มีข่าวมันแพร่สะพัดออกไปว่ามีการนัดสสมากินข้าวเนี่ยล่าสุดเนี่ยคือจริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละเอามาย้อนให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งล่าสุดหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยทางคุณหญิงหน่อยก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยไอ้ข่าวที่มันมาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแปลกใจเหมือนกันใครเป็นคนปล่อย
อืม อืม
นะแปลกใจกับการปล่อยข่าวดังกล่าวนะฮะยืนยันว่าไม่ได้มีการไปกินข้าวอะไรด้วยกันทั้งสิ้นนะครับที่สำคัญคุณหญิงหน่อยบอกพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้เกียรตินะฮะ ให้เกียรติกับพรรคร่วมที่เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกัน ยืนยันว่ารังเกียจพฤติกรรมเพาะเลี้ยงงูเห่า ไม่ชอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นการฉกฉวยขโมยของคนอื่นหรือการนำผลประโยชน์อื่นใดมาล่อเนี่ยดังนั้นตราบใดที่ตัวเองเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคจะไม่มียุทธศาสตร์แบบนี้เกิดขึ้นแน่ๆ
โอ้จะไม่ไปขโมยของเพื่อนบ้าน
ไม่มีนะฮะส่วนการที่นักการเมืองของทั้งสองพรรคนะครับรวมถึงพรรคอื่นๆเนี่ยนัดมาพบปะกินข้าวอะไรกันเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของปกตินะ
ครับ
ที่สังคมเดียวกันนะมีความคิดตรงกันอะไรอย่างเงี้ยจะมีปฏิสัมพันธ์มานั่งกินข้าวกันมาพูดคุยกันเพื่อเป็นการ เพิ่มนะฮะความเข้มแข็งเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานก็มาแลกเปลี่ยนความคิดอะไรกันมันก็เป็นเรื่องปกตินี่ที่พรรคฝ่ายค้านก็จะมากินข้าวด้วยกันดังนั้นเนี่ยการปล่อยข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการพยายามดิสเครดิตตัวเอง
นี่ก็สอดคล้องกับเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะฮะคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนที่บอกว่าจริงๆยืนยันว่าข่าวนี้ไม่เป็นจริงเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีข่าวถึงขนาดมันบอกว่ามีการเรียกกลุ่มสสที่ไปทานข้าวมาตักเตือนด้วยบอกไม่มีข่าวนี้ก็ไม่ใช่นะเพราะว่ามันไม่มีการไปกินข้าวไงฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปเรียกเขามาตักเตือน
ครับ
นี่
ก็เหมือนกับว่าให้พูดตรงกันว่าเฮ้ยไอ้นั่นเป็นแค่ข่าวลือไม่ได้มีการไปกินข้าวจริงๆ
คือแต่ข่าวนี้ก็น่ากลัวอย่างหนึ่งนี่ก็แสดงว่าภายในของก้าวไกล
คือถ้ามองไปให้ลึกกว่านั้นเนี่ยนะฮะจากกระแสข่าวลือที่เกิดขึ้นแสดงว่า
ใช่ไหม
มันก็อาจจะมีอะไรอยู่ภายในทั้งสองพรรคคือหนึ่งเป็นไปได้หรือเปล่าจากกระแสข่าวลือหนึ่งที่ว่าเพื่อไทยเองนะฮะภายในแม้ว่าจะมีการออกมาแถลงข่าวว่าโอ้ทำงานด้วยกันได้ไม่มีปัญหา
จับมือโชว์กันไปเมื่อ2 วันก่อน
แต่ก็ชัดเจนว่ามีกลุ่มที่แยกตัวออกไปแน่ๆคือกลุ่มแคร์
ครับ
นะครับทีนี้เป็นไปได้หรือไม่ว่าทางคุณหญิงสุดารัตน์เองก็อยากได้เสียง ในพรรคเพิ่ม
คือให้มีสสในมือหน่อย
คือกลุ่มสสในมือมีอยู่แล้วกลุ่มสสกรุงเทพแล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าได้กลุ่มสสกรุงเทพไปเติมอีกมันจะเป็นการดีกว่านี้หรือเปล่า
มั่นคง
และประกอบกับภายในก้าวไกลเองก็อาจจะมีลักษณะเหมือนกับว่าสมการการเมืองไปไม่ได้ สิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่ต้องได้มันอาจจะไม่สอดคล้องกัน <laughs> อะไรลักษณะแบบนี้
ครับ
มันก็เลยก่อให้เกิดกระแสข่าวลือแบบนี้ขึ้นมาหรือเปล่า
อันนี้ตั้งข้อสังเกตนะท่านผู้ชมเราตั้งข้อสังเกตนะ
<laughs> หรือเปล่านะ
ท่านไปคิดต่อกันแล้วกันนะฮะ